สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง นะโมโอเค ซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมเราจะมาแกะกล่องรีวิว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เรามีอะไรอยู่ในกล่อง ซึ่งวันนี้ก็นี่เลยกำลังเพิ่งผ่านไปหมาดๆ เก้าเดือนเก้า ช้อปปิ้งออนไลน์ หลายๆเจ้าก็จัดโปรเยอะแยะมากมาย ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่ได้มาจากโปร เก้าเดือนเก้า ซึ่งก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในผลงานดีกว่า เพราะว่าได้มาเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าอะไรต่อมีอะไร จนสับสนมึนงงไปหมดแล้วว่าอันนี้คือกล่องอะไร เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันว่า วันนี้กล่องนี้คืออะไร วันนี้ของที่สั่งมาก็ใช้บริการ e-commerce ในการขนส่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นอะไรกัน เดี๋ยวจะค่อยๆแกะ วันนี้เบื้องต้นแพ็กเกจก็ถือว่าโอเคนะคะ แพ็คสินค้ามาดี แต่เดี๋ยวไปดูข้างในว่าจะเป็นอะไร เอาจริงๆจำไม่ได้จริงๆนะคะว่าอันนี้คือกล่องอะไร เพราะว่าสั่งมาหลายอย่างมาก เยอะจนลืมว่าตัวเองกดอะไรไว้บ้าง มีดก็ของแรม อ๋อ กล่องนี้เป็นครีม อ่า ในกล่องก็จะมีไอเนี่ยใส่ถุงกันกระแทกมาให้อย่างดี แล้วก็จะมีนี่ใบ ใบกำกับภาษี ซึ่งก็บอกรายละเอียดต่างๆ ตาม ตามปกติของใบกำกับภาษีทั่วไปนะคะ ของที่สั่งมาวันนี้ก็เป็นครีมของ Neutrogena รู้สึกว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดที่ออกมาเลยของ Neutrogena ซึ่งเรียกว่าสูตร Bright Boost Gel Cream ได้โปรเก้าเดือนเก้ามาก็ได้ลดเยอะอยู่เหมือนกัน จากราคาปกติก็เกือบเกือบห้าร้อยอ่ะ ลดนั่นลดนี่ไปแล้วเหลือประมาณสองร้อย สองร้อย ประมาณสองร้อยสามสิบห้าบาท ถือว่าถูกมาก ก็เนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องสั่งเยอะหน่อย เนี่ยสั่งมาทั้งหมด สาม สามกล่อง ก็ถือว่าแพ็คสินค้ามาให้อย่างดีนะคะ ก็มีนี่ถุงกันกระแทกมาให้ด้วย แล้วก็ข้างในสินค้าก็ใหม่ แล้วก็ อืม วันหมดอายุปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าใหม่มาก ค่ะ ก็จบไปหนึ่งกล่องสำหรับการแกะกล่องรีวิวในวันนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะคะ เพื่อที่จะกดกระดิ่งด้วยติดตามช่องของเราเพื่อที่จะติดตามว่าคราวหน้าเราจะมาแกะกล่องรีวิวอะไร สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย